สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเบิดซุผู้ซุคนนะครับมื้อนี้ครับทีมงานติ๊กบ้านนานะครับ ไปยิงปลาน้ำโขงมาพี่น้องมาเบิ่งปลาชะโดนะครับ พี่น้องมีแต่ไซส์งามๆนะครับ ห้ากิโลสองกิโลสามกิโลนะครับมีเบิดซุไซส์เนาะพี่น้องมื้อนี้ ก็ตัวติ๊กบ้านนาเองยิงได้ปลานิลน้อยตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นของอ้ายเพิ่นยิงได้นะครับ แต่ว่าก็ได้ยิงอยู่ครับ แต่ว่ามันก็หลุดไปเบิดครับ ยิงปลาตองกายก็ยิงบ่เข้าครับ ตัวใหญ่แรงพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ มื้อนี้ติ๊กบ้านนาบ่ได้มุดเต็มที่นะครับ พี่น้องครับ พอดีว่าเลือดดังออกนะครับ พี่น้อง ก็มุดน้ำลึกนะครับ ถึงเจ้าของก็บ่สำบายก็ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe